ลาห้าทุ่มครึ่งทุกคนเอ้ย แล้วมันสิเป็นตาย้านบ่อนใด ประเทศไทยนี่ข้อยถามแหน่ ความแปลกใจของกุ้งวัยรุ่นขายฝันเนี่ยว่า ถนนบ้านเพิ่นมันคือสะอาดแท้ทุกคนเอ้ย บ่ว่าแต่ว่าถนนขนาดฟุตบาทนี่เห็นบ่นี่ บ่ได้มีขยงขยะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล่นรถสวนเลนแนวนี้ก็มีบ่ทุกคน ยังมีคนถิ่มอยู่เลยทุกคนนี่เห็นบ่ได้เก็บไปใส่ถังขยะดีกว่าเนาะเห็นบ่นี่ข้อยสิเก็บไปใส่ถังขยะให้เพิ่นเนาะ ก็คือแบบเออย่างมานี่มีร้านเอาหงอาหารทุกคนเอ้ย ยังมาพ้ออีกเลยทุกคน มาพ้อร้านอาหารอีกแหละเห็นบ่ต่อหน้านี่ ดึกดื่นเที่ยงคืนนี่เพิ่นก็ยังแบบ เพิ่นก็ยังแบบมีร้านเอาหงร้านอาหารขายแบบปกติ สบายดีข่อยกุ้งวัยรุ่นขายฝันมื้อนี้อัปเดตสถานการณ์ อยู่ที่ สมุทรปราการเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะโอ้ ดึกดึกดื่นดื่นทุกคนเอ้ยนี่ บรรยากาศ นี่ ตอนนี้เป็นเวลา จักโมงวะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งทุกคนเอ้ย แล้วมันสิเป็นตาย้านบ่อนใด ประเทศไทยนี่ข้อยถามแหน่ นี่แหละคือความแปลกใจของกุ้งวัยรุ่นขายฝันนี่ทุกคนเบิ่งเขาเจ้าก็ย่างเลยทุกคนเห็นบ่ ข้อย ข้อยมาเขาก็ย่างเลาะ เฮ็ดคือคนแบบเล่อๆเล่ๆในข้อยก็ได้ ย่างเลาะไปเรื่อยๆนี่แหละเนาะ กินข้าวแล้วแล้วก็ย่างเลาะเมื่อเขาเจ้าก็ย่างอยู่ได้เห็นบ่ ข้อยเห็นเขาเจ้าย่างข้อยก็เลยย่างคือกันก็ได้พูนห้องข้อยอยู่พูน ห้องหมู่เลยมาหาหมู่ พู เนาะเป็นซอกเป็นซอยนี่คือกันทุกคนเอ้ย แต่ก็สิ่งที่แปลกใจ ก็คือว่า เห็นบ่ เห็นบ่นี่ นี่คือ แบบความแปลกใจของกุ้งวัยรุ่นขายฝันเนี่ยว่า ถนนบ้านเพิ่นมันคือสะอาดแท้ทุกคนเอ้ยบ่ว่าแต่ว่าถนนขนาดฟุตบาทนี่เห็นบ่นี่ บ่ได้มีขยงขยะ นี่แหละคือสิ่งที่ข้อยแปลกใจ แบบมันมัน มันแปลกอะนะสำหรับข้อยมันแปลกแต่สำหรับแบบคนไทยอาจสิบ่แปลกนะแต่คือสำหรับข้อยนี่ข้อยว่าแปลก แปลกก็คือว่าแบบเห็นบ่นี่เพิ่นเฮ็ดนี่ เห็นบ่นี่ นี่ เห็นบ่ ตอนนี้นี่ข่อยย่างในทุกคน ประมาณ สิย่างไปห้องนี่ก็ประมาณ บ่หลายดอกประมาณ เกือบร้อย เกือบร้อยกิโลเมตร มาแต่กินข้าวมาแต่ไปเลาะตลาดมาแล้วก็ ย่างเมือบาดนี่ทุกคนเลย โอ้นี่แหละเนาะ ตอนนี้ประมาณ ตอนนี้ประมาณ ห้าทุ่ม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล่นรถสวนเลนแนวนี้ก็มีบ่ทุกคน เออ มันเป็นไปได้บ่ฮะทุกคนฮู้ได้ไหนฮู้ความคิดเห็นได้ไหนบอกข่อยมาดูเห็นบ่ รถที่ไต่ท่าเลี้ยวแมบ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 แล่นสวนมันไปว่านี่ มัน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  มันผิดกฎหมายอยู่บ่ ฮะทุกคนลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งอยู่ที่ประเทศไทยนะ เพราะว่าข่อยก็บ่รู้ปานใดหั้นนะ บางคนก็บอกว่าขี่รถสวนเลนขี่รถฟุตบาทนี่เสียเงินแต่ข่อยก็คือเห็นเขาเจ้า ขี่ ขี่สวนเลนอยู่ได้เขาเจ้าก็ได้ นี่แหละเนาะ เออ เห็นบ่กลางค่ำกลางคืน โอ้มันก็ยังมีคนถิ่มอยู่เลยทุกคนนี่เห็นบ่ นี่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 เห็นบ่ ตำรวจ เดี๋ยวเก็บ เก็บไปใส่อันนี้ครับ เดี๋ยวเก็บไปใส่ถังขยะดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันเห็นแหละมัน คือข่อยเห็นข่อยย่างมาแหละมันเห็นมันมันแปลกนี่เห็นบ่นี่ข่อยสิเก็บไปใส่ถังขยะให้เพิ่นเนาะ ก็คือแบบ บ่อยากให้ทิ่มแบบ แนวนี้หั้นนะ นี่แหละ บางคนอาจสิว่าเฮ้ยอวยประเทศไทย บ่มันบ่แม่นได ก็คือมันคือความจริงอะนะนี่เห็นบ่นี่ นี่ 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 เออเห็นบ่ เบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มเลยทุกคนนี่เบิ่งบรรยากาศ ถึงรถอาจสิแล่นบ่หลายแต่ว่า ถนนหนทางเพิ่นเพิ่นไฟ เห็นบ่ไฟส่องถนนหนทางเพิ่น นี่ แล้วมันสิมีบ่อนย้านบ่อนใดข่อยถามเนี่ย ฮะ เห็นบ่อันนี้อาจสิเป็นโกดังอาจกลางคืนเพิ่นอาจสิปิดไฟไว้ แต่ว่า กลางเว้นเพิ่น มาเฮ็ดงานปกติอันนะทุกคนนี่ เห็นบ่ เพิ่นประหยัดพลังงานเนาะคันสิเว้าแล้วก็ได้ นี่แหละ ก็ย่างไป โอ้ ประมาณสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีผมจักจังสิฮอดห้องเลย อันนี้คือพาชมบรรยากาศอยู่ที่สมุทรปราการนะทุกคน สมุทรปราการอำเภอบางพลีนะทุกคน อำเภอบางพลีสมุทรปราการนะนี่บรรยากาศ ก็เจ้าก็ยัง ขี่รถเลาะ แนวนี้เลยทุกคนโอ้นี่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  นี่นี่ทุกคน โอ้มันใส่กุญแจล็อกไว้เลยเลยทุกคนนี่ เห็นบ่ เพิ่นใส่กุญแจล็อกไว้เลยได้ ไอ้เอียงก็เพิ่นเอิ้นว่า เอียงวะ ข้อยก็บ่รู้คือกันว่าทุกคนเลยถ้าทุกคนรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกข้อยแหน่เนาะ ว่าอันนั้นมันคืออีหยังที่เพิ่นล็อกกุญแจไว้สีแดงๆ ข้อยก็บ่รู้คือกันเนาะ เออย่างมานี่มีร้านอาหงอาหารทุกคนเอ้ย ตอนนี้เวลาห้าทุ่มข้าวขาหมู นี่เนาะ เออบรรยากาศ นี่เนาะ ร้านข้างทางแน่นี่เลยทุกคนเลย ดึกดื่นเที่ยงคืนเพิ่นก็มากินปกติเลยทุกคน นี่ เออ ได้สิหาว่าบ่เชื่อข้อยอีก นี่ อยู่ติดทางดำนี่ติดทางใหญ่นี่ นี่เห็นบ่ นี่ร้านเพิ่น นี่เห็นบ่บรรยากาศ โอ้ คัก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  ค่ำคืนแห่งยามราตรีนะทุกคน ค่ำคืนในยามราตรีนี่แหละ ผู้รถก็โอ้แล่นสุดเส้นสุดเส้น แต่ว่าร้านแถวนี้เพิ่นปิดหมดแล้วนี่นี่ เห็นบ่ นี่ร้านแถวนี้เพิ่นปิดหมดแล้วนี่ นี่ บ่ นี่ ถ่ายมาก็ยังมาพ้ออีกเลยทุกคน มาพ้อร้านอาหารอีกแหละเห็นบ่ต่อหน้านี่ เออเขาเจ้าก็สิแปลกอยู่ว่าข่อย ข่อยนี่ ถึงยาหรือว่าร้อนยาว่าอีมาย่างถ่ายคลิป ดึกๆดื่นๆเนี่ยนะ นี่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 เนาะนี่คือความแปลกใจของข่อยว่าที่ประเทศไทยเพิ่นนี่เพิ่นสิ ขายของดึกดื่นเที่ยงคืนเพิ่นก็ยังขายได้ทุกคน นี่เห็นบ่ นี่ นี่เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ร้านเพิ่นก็ยังตั้งเปิด ตอนนี้เวลาห้าทุ่มครึ่งเลยได้ทุกคนเพิ่นก็ยังเปิดอยู่เลย นี่เห็นบ่ นี่ โอ้ อันนี้บ่บ่บ่รู้ว่าเป็นร้านหยังไงทุกคน น่าสิเป็น ร้าน โอ้ลาบก้อย ลาบก้อย ลาบก้อยนะทุกคน นี่นี่นี่คือเป็นร้านลาบก้อยนะทุกคน เดี๋ยวสิแวะมาซื้อเดี๋ยวผมสิแวะมาซื้อเดี๋ยวผมสิกลับมาซื้อเดี๋ยวผมถ่ายให้ทุกคนเบิ่งก่อน โอ้มานี่มีป้ายรถเมล์โอ้มีครบทุกอย่างทุกคนเอ้ยนี่เด้ถังขยะข่อยมาฮอดแล้ว นี่ข่อยยังถือมาอยู่เลยทุกคนนี่ นี่มาถิ่มในถังขยะเนาะ นี่นี่โอ้มีร้านอาหารร้านอาหารนี่เลยทุกคนเอ้ยบรรยากาศดึกดื่นเที่ยงคืนนี่เพิ่นก็ยังแบบเพิ่นก็ยังแบบมีร้านอาหารร้านอาหารขายแบบปกตินะทุกคน นี่เนาะโอ้นี่เนี่ยไปย่างเมื่อนี่จักนาทีเลยนี่เก้านาทีสิบนาทีนี่ยังบ่ทันฮอดอยู่นะไกลเติบอยู่ทุกคนเลยเพื่อสิฮอดก็ได้โอ้อันนี้ก็สิเป็นร้านร้านรถรถเนาะเกี่ยวกับรถใหญ่เนาะโอ้นี่เห็นอ๋อเดี๋ยวกลับไปซื้อลาบก่อนทุกคน คลิปนี้พี่นี่ก็พามาเบิ่งเนาะในยามค่ำคืนในยามราตรีของสมุทรปราการเนาะทุกคนเนาะว่าชีวิตคนในเมืองนี่เนาะคนบ้านนอกเขาในเมืองนี่เพิ่นสิใช้ชีวิตกันแบบไหนในยามค่ำคืนนี่เพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็อยู่จังซี่นะเนาะทุกคนโอ้เห็นบ่ร้านขายรถนี่นี่คือร้านขายรถมือสองนะทุกคนโอ้นี่เพิ่นเปิดขายแนวนี้เลยทุกคนราคาก็บ่รู้ว่าแต่ว่าอาจสิถูกกว่าบ้านเฮาอยู่ทุกคนเลยนี่นี่อ๋อเดี๋ยวเนาะอ่ะโอ้บรรยากาศอ่ะชมบรรยากาศไปจนจนฮอดไอ้ฮอดห้องเนาะนี่ก็ไปเรื่อยๆทุกคนเลยนี่เห็นบ่เออเมืองไทยเมืองแห่งศรีวิไลจริงๆทุกคนนี่นะเออเพิ่นเปิดร้านขายแนวนี้เลยเด้ทุกคนเอ้ยนี่เห็นบ่พอมาฮอดนี่ก็มียังมีคนนั่งกินอยู่เลยทุกคนเลยเออนี่เนาะ บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นแบบทันสมัยเลยเห็นบ่ นี่เพิ่นมานั่งกินแนวนี้เลยทุกคนเด้ เห็นบ่รถจอดเต็มเลย นี่เห็นเนาะ เห็นบ่โอ้ อันนี้น่าสิเป็นศูนย์รวมขายอาหารบ่ เอาข้ามถนนกันเด้อทุกคน ทางม้าลายเนาะ แต่ แต่เอา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นเห็นบ่ แล่นสวนเลนนี่นะทุกคน โอ้ข้ามทางม้าลายนะทุกคนโอ้โอ้ นี่เนาะ นี่คือทางม้าลายนะทุกคน ที่ประเทศไทยเพิ่นสิเฮ็ดไว้โอ้ แต่ว่าแปลกว่าบ่มีไฟสัญญาณนะทุกคน นี่ที่จริงเพิ่นสิมีไฟสัญญาณให้เวลาคนย่างข้ามอะนะ อันนี้ก็ถ้าคน สมุทรปราการเขามาเห็นก็คอมเมนต์บอกข้อยได้เนาะว่า เพิ่น เพิ่นเฮ็ดแบบนี้แล้วแบบบ่มีไฟในนี่แล้วสิรู้จักในใดหรือว่าข้ามเลยบ่หรือว่าแนวใดเนาะ โอ้นี่เนาะ มันก็สะดวกสบายแล้วเนาะหมู่ข่อยอยู่แนวนี้ นี่ ลงมาบ่ต้องซื้อกับคงกับข้าว เออโอ้โอ้โทษที ลงมาบ่ต้องยากเฮ็ดกับคงกับข้าวอะนะตื่นมา มาซื้อกินเอา นี่ ซื้อแนวใดนั่นเห็นบ่ นั่นคือร้านร้านกับคงร้านกับข้าวนะทุกคน โอ้ นี่แหล้วเนาะความสะดวกสบายที่ มานี่ก็มีเซเว่น โอ้ย มันสิ พัฒนาเจริญเกินไปจริงๆประเทศไทยเมืองไทยนะทุกคน โอ้นี่คือย่าง พอย่างเอาไว้ในซอกในซอยนะโอ้ ซอยลึกเข้าไปโอ้ อ๋อ นี่เนาะ บรรยากาศ ในซอกในซอยรอบดึกๆห้าทุ่มเที่ยงคืนนะทุกคน นี่อ๋อ อ่ะค่อยมาหอดหอเลย หาดหอดหอหมูเลย เอาคลิปนี้ อี พี นี้คันเขาคันเว้าผิดพลาดประการใดไปก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เนาะ คลิปนี้ อี พี นี้ก็ก่อนสิจากลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องกุ้งวัยรุ่นขายฝันเส้นเก่าเส้นเดิมนะทุกคนนี่อยู่หน้าหอมันก็สิมีศาลพระภูมิเนาะ คลิปนี้ อี พี นี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี